เหตุการณ์นี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ อ้าวพี่เพิ่งกลับบ้านแล้วครับ
ตายแล้วยังไม่นอนอีกวะเนี่ย เดี๋ยวซ่อนใบเสร็จก่อนแล้วเราไปเที่ยว
แม่มีซ่อนด้วยแบบนี้ไปทำชั่วมาชัวร์ป้าบ
นี่มันกี่โมงกี่ยาม
อ้าวงานเข้ารีบแก้ไขสถานการณ์ด่วนพี่
ผมบอกแล้วไงไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ใช่ไม่ต้องให้ทีมเนี่ยเขาดำเนินการไปเลยทำไมต้องรอผมคนเดียวฮะแบบนี้บริษัทก็แย่ดิ
ไม่น่าจะใช่บริษัทที่แย่พี่นั่นแหละที่แย่
ไม่ได้โทร
ใช่ไม่ได้โทรแล้วทำไมคุณไม่ได้โทรหาลูกค้าล่ะฮะงานมันด่วนแบบนี้แล้วเนี่ยมันรบกวนผมกับครอบครัวได้ไงดึกแล้วเนี่ย
หมายถึงแกเนี่ยไม่ได้กดโทรออก
งานนี้เดือดบอกเลย
ไม่ต้องมาเนียนว่ายุ่งอยู่เลย
ขอโทษนะครับ
นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วทำไมเพิ่งกลับมา
โอ้ย ช่วงนี้งานพ่อยุ่งจริงๆอ่ะโหงานเข้ามากเลยแม่ชีวิตไม่ค่อยดีเลยพ่อว่านะแม่บ้านเราเนี่ยน่าจะมีสันมีมุมบ้านเยอะแน่ๆเลยมันถึงที่แทงชีวิตพ่อเนี่ยชีวิตพ่อไม่ได้ดีขึ้นเลยนะแม่
น่าจะใช่
แม่ พี่เนี่ยถึงขั้นเอามุมเสาบ้านตามความเชื่อมาเล่นเรื่องงานเลยล่ะครับ
ใช่ไหมแม่ใช่ไหมแม่
นี่บินร้านคาราโอเกะใช่ไหม
ตอบเขาไป
ไม่ใช่แล้วแม่
โอ้ยไม่รู้จะสงสารหรือสมน้ำหน้าดีว่าแต่มุมสันเสาเนี่ยตามความเชื่อมันจะช่วยทิ่มแทงทำให้งานของเราเนี่ยมันหนักขึ้นจริงหรือเปล่าล่ะครับสินแส
ในเรื่องของมุมแหลมต่างๆที่มีทั้งนอกตัวอาคารและในตัวอาคาร สำหรับในการสร้างบ้านหรือสร้างตัวอาคารต่างๆหรือในการออกแบบเฟอร์นิเจอร์ต่างๆมันต้องมีมุมแหลมทั้งบ้านก็จะมีโครงสร้างก็จะมีทั้งคานและมีทั้งมุมฝ้าทุกอย่างมันมีมุมแหลมหมด สิ่งเหล่านั้น ถ้าเกิดมีผลเฉพาะแค่มุมแหลมใบพัดพัดลมใบพัดพัดลมในแอร์ทุกอย่างมันจะมีผลกับเราหมดเลยแต่เราไปกลัวแค่มุมแหลมที่ทิ่มแทงดังนั้นไอ้มุมแหลมต่างๆที่ทิ่มแทงใดๆไม่ได้มีผลเลยเพราะว่าพลังงานไม่ได้หักเหตามมุมแหลมต่างๆฉะนั้นผู้ที่เจอมุมแหลมทิ่มแทงอยู่ถ้าเมื่อก่อนไม่ได้เป็นอะไรเลยก็อย่าไปวิตกกังวลนะครับ ให้คิดว่า มุมแหลมจะมีผลเฉพาะว่าถ้าเราเดินเตะ หรือเดินชนแล้วบาดเจ็บแค่นั้นเอง นะครับ